เห็นคนเสือสีชมพูเหลือสีฟ้ากับสีดำบ่ท่านได้เห็น
อืม
แข็งแล้วจ้ะ
หืมแข็งเลยตี้ ก็สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิ พามาเบิ่ง นะครับ เด็กน้อยจมน้ำสามคนครับผม อยู่บ้านม่วงเส้นบ้านม่วงไป บ้านห้วยไส้นะครับเป็นสะพาน สร้างใหม่ครับผม เพิ่นว่าเห็นผู้หนึงแล้วนะครับ โอ้
ผู้หญิงทั้งสาม
ผู้หญิงสามคน อืม
ออกไปว่าได้ไหม กำลังว่าสิออกไปรถมันไปบ่ได้
เพิ่นก็ว่าเห็นผู้หนึงแล้วบ่ โอ้เห็นผู้หนึงครับ แดดเถอะวะ โอ้เห็นผู้หนึงแล้วติ เห็นเมื่อกี้นี่บ่ เห็นแล้วครับเห็นผู้หนึงแล้วโอ้ผู้สาว เด็กน้อยมสามครับผมเห็นผู้หนึงแล้ว หัวก็เห็นครับ ครับกู้ภัยมันกำลังหาอีกอยู่สองศพนะครับ
เห็นแล้วแม่ป้าเห็นผู้หนึงแล้วได้ผู้หนึงแล้ว
หัวก็เห็นผู้หนึงนะครับผม ทางกู้ภัยมันกำลังค้นหาอีกครับ
คอยก็อยู่ข้างสะพานนี่มอง
ใช่เหรอ เด็กน้อยจมน้ำผมเด็กน้อยจมน้ำ สามคนเพื่อน ผู้สาวทั้งสามเลยครับผู้สาวมสาม อายุสิบห้าปี เห็นคนหนึ่งแล้ว ก็คือสภาพร่างกายคือแข็งแล้วนะครับผม กู้ภัยเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี้ คือแข็งแล้วนะครับผู้หนึ่ง เสื้อสีเขียวว่าสัน รถหลายครับคนหลายมื้อนี้ เพิ่นหาโดนไปดิ เฮ้ยเด็เพิ่นหาโดนไป
ว่าแต่บ่ายสอง
บ่ายสองประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่า พอคนหนึ่งครับผม ว่ามือเดียดแถวบ้านนี้ มือเดียดหมวกมา
เทียบสอง นี่นะ
บ้ากันโดดเลยน้ำบ่เรื่องเลย
มีคนหนึ่งไงมาครับ ได้แล้ว เห็นอยู่ไกลคนนึงครับ
โอ้ เขาลงเรียนให้ไต่บอกว่าเรียกว่าโดดสะพานบ่เรื่องเลย
พูดพูด
โอ้เรียนอยู่พุ่นตี
พูด
มันเป็นทางลงไปพุ่นตี
แมน แต่เที่ยงพุ่นน่ะ
เอาน้ำคือบ่บ่ได้แห้งปานใดเด้อเนาะ
มันมันเลิกเด้ น้ำมันเลิก
แต่คิวบ่เป็นแต่คิวเนี่ย
น้ำมันเลิกแล้ว
คนลอยน้ำบ่เป็นพร้อม
คนละน้ำบ่เป็นโอ้ยก็แม่นแล้วเนาะ
น้ำมันเลิกเด้ตัวนั้นน่ะ
เห็นผู้หนึงโตแล้วสิลงไปซอยกัน
เออลงใส่กันกวาดเอากันบัดนี้
บ่ได้ซอยซ้ำเขาเจ้าว่า
ดูว่าท่ามันก็บ่เลิกแล้วบัดนี้ลงไปริมท่ามันก็เลิก
เออ มันเหลื่อมลงไปเรื่อยๆเนาะ
ถ้าเดือดไปไว้มันมันเลยบ่ได้ซอยมัน
อืม นี่ครับกู้ภัยมันกำลังหานะครับผม สามคนนะครับเห็นคนหนึ่งแล้วตี
ขึ้นไปแล้วคนหนึ่ง
นี่ล่ะเห็นอยู่นี่
เห็นยังมองได้แล้วพ่อ โอ้มองนี่ละตี
ไม่
เรือหัวเรือเนี่ย
หน้ามันพัดบ้านนี่เนาะ
เรือนี่ที่ซื้อปากหัวเลี้ยวของมันน่ะ
อืม
นี่นี่ละทีมนี่ละทีมนี่ละที่พ่ออยู่ที่เดิน
มันวนเนาะ
เพราะว่าทีมนี้มันเอาอยู่นี่ได้บางหันมันก็เอาอยู่นี่ลงจากกัน
อืม กู้ภัยคนกำลังมุดหา
มันลงจากกันมันก็ไล่มัน
อืม โดนไปพอมันพากันไม่ได้โดนไปครับนี่
เที่ยง
แต่เที่ยงพุ่นอ่ะ
แม่น
สี่ชั่วโมง หาโมงกว่าบ่พ่อหาโมงเช้า อืม ผู้หญิงครับผู้หญิงทั้งสามคนเลยครับผม เห็นผู้หนึ่งแล้วผู้หญิงอายุประมาณสิบสามปี
ที่บ้านที่เมี่ยงกับขา ที่บ้านที่เมี่ยงกับขากันคนหนึ่ง
มันได้ขึ้นมาแล้วบ่น่ะ
อืม
ได้อีกแล้ว
หืม
ได้อีกแล้ว
เห็นแล้วบ่
ได้อีกแล้ว ได้แล้วนะคุ้มเยอะนะ
อืม
พอแล้วพอแล้ว
น่าจะเห็นแล้วมั้งนะ
พอแล้ว
น่าจะเห็นแล้วมั้ง
นั่นพอแล้ว
พอแล้วกำลังมุด
โอ้หลายทีมเนาะ เพราะมันก็พัดแห้งตัวเลยเนาะเหลียวเบิ่งเทิงมันก็ยังบ่พัดแห้งเนาะ
ไว้อย่าบอกหนู
น้ำตรงข้ามนี่
อืม
ผู้นึงไปบุญ
คนมาเบิ่งกันหลายอยู่นะครับ โอ้แดดก็ฮ้อน เพิ่นคือว่าเห็นแล้ว
ไอ้ยังกับ
จะเรียกคุ้มเอาอยู่นี่เพิ่นว่าคุ้มเอา
ไม่นี่บ่
ผู้แดดครับว่า กูไฟมันกำลังมุดหาอีกนะครับ นักกำน้ำกำลังหาอีกอยู่ วันทีมนี้แล้วสิเห็น ผู้สาว กำลังอันนี้ไม่กำลังไง สิบห้าปีมสาม มันกำลังดำน้ำหาครับผม ว่าน้ำไหลแห้งเติบ อืม แดดบัน หมวกมาบัน คนก็หลายครับผม ซอยกันซอยบ่ได้แล้วก็อุ้มบ่กันลงทุนเนาะ คนหนึ่งร้อยบ่เป็นมันสิกวาดออกกันมันก็สิขึ้นบ่ได้แล้ว เออลอยน้ำบ่เป็น
เป็นร้อยเป็นแต่แถยังบ่
เออจะลอยบ่เป็นแท้ยังสิคิวกินยังอันนี้เนาะ
คนกับเที่ยงรถมันลัดรถเลยเด้เพิ่นว่า ลัดลัดเลย ลัดหน้ารถไปเลย
เด็กน้อยจมน้ำนะครับผมสามศพ สามคน สะพานบ้านม่วง บ้านม่วงตัดไปหาบ้านห้วยไส้นะครับผม อำเภอบ้านดุงครับผม พวกเหงื่อแตกผม
พอเน็ตดู
ฮะ
พอเน็ตดู โอ้เครื่องเปิดเน็ตมันแน่นอนเลยวะ
ฮะ บ่ได้ใช้ซิมด้วยเครื่อง
เปิดเน็ตเครื่องนึง เป็นไวไฟเคลื่อนที่ได้เลยแต่
เออใส่เป็นเครื่องไฟฟ้าได้จัง
นี่บ่ เอาโปยฮะ ตอนนี้บ่
มันได้เปิดสองอันอยู่บ่ได้บ่จิ้มของดู
ได้นี่บ่ได้
บ่ได้มันล็อกไว้
ลองเชื่อมต่อ
เน็ตเน็ตคือดูดกันวะ
อันนี้ได้แล้วได้แล้ว
บรรยากาศคนมาเบิ่งนะครับผม เทคทีมมันหาเทคทีมนะ ข้างหลังมีบ่ มึงขวดน้ำนะ ผีครับท่านผีก็ หานะครับผมโอ้น้ำแห้งเตือบอยู่ แม่น้ำสงครามนะครับผม เป็นแม่น้ำใหญ่เติบนะครับแม่น้ำสงครามมองนี้เพิ่งก็เป็นเฮ็ดสะพานใหม่นะครับตัด บ้านม่วงตัดไปหาบ้านห้วยทรายนะครับผม อำเภอบ้านดุงนะ ประมาณสองอีกสองทีมครับมาหาทางใต้พี่ โอ้น้ำมัน กว้างเติบเลยครับนี่เบิ้งเบิ้งความกว้างของน้ำเลยครับ ถือว่ากว้างเติบ จุ่มยุงเทิงครับจุ่มจากลงเทิงเทิงผุนน้ำพัดลงมาทางพี่เมื่อกระแสน้ำครับแห้งบ่แห้งนี่ ก็คือว่าน้ำนี่แห้งเติบนะครับผมกระแสน้ำแห้งเติบ ฝนตกดีขนาดครับ เมืองน้ำกระไร กว้างเติบอยู่ครับ จะหาอยากเติบเพราะว่าหาตั้งแต่เพิ่นว่าตั้งแต่เที่ยงหมุนว่าสัน หาตั้งแต่เที่ยงนะครับผม อยู่ข้างใต้ประมาณสองทีมครับ
ไหลไปน้ำน้ำบ่
น่าจะลงไปข้างใต้ผมมั้งแม่น ข้างหลังหุ่นแล้ว น้ำมันแห้งเติบไหม
สองคนนี่มันจมอยู่นี่เลย ช่วยกัน
อืม ผู้หนึงเห็นเห็นอยู่ตรงนี้บ่พอ
นี่นี่ตรงเรื่องนั่นแหละ
อืมมันก็บ่ได้ไปไกลมองหันเนาะ
อยู่แถวๆนี่ละสองก็ได้
ก็น้ำ
แต่ขันมาพิงกับพัดแห้งแล้วน้ำน้ำเนาะมันกลางเนาะ
ช่วงช่วงขึ้นที่แรกแห้งพี่เขาโดดลง
น้ำ
อืมมันพากันโดดลงเรียนนะ
โดดตีละกาลง
โอ้โดดลงจากนี่นะ
อ่าผ่านมาหลาย่เลยรายการเนี่ย
แม น ผมมันสูงเติบเนาะมันสูงกว่าบ้านนาที่นวลบุรีนี่
ตีละกาลง
อืม โอ้เกือบพากันใจเติบเนาะ สูงบ่สูงเอานี่สูงเติบนี่ สูงกว่าบ้านนาที่นวลบุรีนี่ เห็นหรือบ่ ฮะ บ้านได้เห็นนะครับผม มองก็เห็นคนหนึ่งครับ เห็นคนหนึ่งอยู่ตรงเรือนี่แหละครับผม ยังหาเห็นอีกสองคนครับ น้องคนหนึ่งครับ สภาพก็แข็งแล้วนะครับผม รูปแรกที่เห็น แข็งแล้วก็ซีดซีดเบิดเลยนะครับ ทีมนักประดาน้ำเพิ่งกำลัง ค้นหานะครับผม หาถึงจะ บ่ายโมงบ่บ่ายโมง บ่ายโมงเที่ยงพุ่นแล้วครับ ก็ถือว่าหลายชั่วโมงเติบอยู่
ว่ามัน จอยมันอยู่สุดท้ายมันเป็นลงสุดท้ายหมู่ แต่ว่าอยู่สุดท้ายมันกระเดิดไปหกสิบสะพานแล้วว่าซั่นเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ เขาเจ้าซอยบ่ได้ ปลามันบ่ ตาน้ำมันที่ไป ไกล จังหวัดตาน้ำยังก็คือนั่นบ่ไกลเด้อประมาณ
เขาเจ้าขี่กันเพื่อหยังวะ
ฮะ
เจ้าขี่กันเพื่อหยัง
กูไม่รู้กันมาขี่ไปยัง ขี่ลงเครื่อง <laughs> ขี่ลงเครื่อง
หลายบ้านม่วง
โอ้มันพากันโดดอยู่ผีเตี้ย มันก็สูงเติบเนาะ
มาแล้วไปพ่ออยู่ที่ หน้าไม่ใช่แดงนี่อยู่ห้องหน้าไม่ใช่แดงที่เบ็ดอยู่นี่
ยิ่งเบิดเลยเนาะอันนั้นอันนั้นยิ่งเบิด
อืม มันว่ายน้ำมาเป็นบ่พ่อนี่นะครับ
ก็สิแม่นตัว
ทั้งสามเลยบ่หรือ เรามาเป็นผู้หนึ่งบ่บัดนี้ก็เอากันไปเรื่อยบ่
น้ำกันทั้งสามนั่นมันเด่นน้ำบ่เป็นเออร้อยน้ำบ่
เอ อ ลอยน้ำบ่เป็นก็จะฝึกประกาศโดดเทิมขี่
มันโดดเด้มันเด่นนั่นอย่างนั้นเด่นน้ำ
เห็นบ่ โอ้
เรียนอยู่
มึงเริ่มลงไปแล้วเตี้ยหน้ารถเตี้ย
มันเรียนอยู่ทางมองรถเขาอยู่จอดนั่นน่ะ
โอ
มันเรี้ยนไปเรียนมามันหมู่จากทางเนาะทางมันโค้งไปจังซั่นมันก็สิตกร่องทาง
อืมถือมันเป็นคู่ลงเนาะบัดนี้ ตกหลุมบัดนี้ก็ได้สินี่บัดนี้ โอ้วันเสาร์วันเล่นน้ำเด็กน้อยวันหยุดซ้ำมื้อนี้เนาะวันหยุดวันเสาร์ เพราะอาจจะมีเครื่องสแกนหรือเปล่าเอ็ดดี้ อาจจะมีเครื่องสแกนอยู่ใต้เรือหรือเปล่า
แกนี่ขี่เร็วไปนั่น
น้ำลบกัน
ขี่เพื่อหยัง
น้ำลบกัน
พอขี่ตามกระแสน้ำซิมั้ง ให้น้ำมันค่อยลงหรือเปล่า มีบ่เกี่ยวอ่ะ
ว่าไปน้ำมัน ยังใกล้เลย
นักดำน้ำกับ เมื่อยเลยนะครับผม เด็กน้อยบ้านนั้น วังทองครับผมเด็กน้อยบ้านวังทอง เด็กน้อยนักเรียนมสามประมาณมสามสิบห้าสิบหกปี สามคนบามาหาคนว่าสัน สามคนที่แรกคนหนึ่งลอยน้ำบ่เป็นที่จมน้ำผู้ที่สองลงไปซอย ซอยบ่ได้เกาะกันลงไป ผู้ที่สามลงไปอีกเกาะกันลงไปอีก อีกสองคนก็เลยไปเอิ้นคนมาซอยว่าสัน ทั้งเบิดหาคน จมน้ำไปสามคนครับ
สองคนมันก็เรียนอยู่มันหันย่านน้ำมันบ่ลงไปนั่นเลิกเขา
เออ มันมาลงเลือกเต้
เออสองคนนั่นก็ที่บ่ตาย
อีกสองคนนั่นเตี้ย ก็สิว่าตาย
มันบ่มันสองคนนั่นแล่นหาเอิ้นเขา
หันเป็นซอยหันเป็นซอยกันอีกก็ไปยังเสร็จวัดอีกแล้วผมว่า
ไว้ เด็กน้อย
หาคนเลยแหละผมว่า
เด็กน้อยมันบ่ฮู้จักอิหยังมันเข้าตะกันเด้
อืม
ตั้งสติมีแต่สิซอยตะกันได้คน
หันไปจับปุ๊บมันกวาดเราได้ผู้ลอยว่าเป็นนะมันเกาะกันลงกวาดกันลงเลยเด้
ไว้คนที่ตาย คนที่ตายน้ำมันก็ดึงอย่างเดียว
อืม แม่นร้อยเป็นผู้ไปซอยร้อยเป็นกับเมียได้หันก็กวาดกันล้นไว้
ท่านเขาติตีนยันกันออก
อืม ต้องต้องตีนยันเขาอย่างเดียว
ตีนยันไว้
ยันเขายันเขาอย่างเดียวเลย
ซอยคนนี่ตีนยันไว้เลย
อืม
อย่าให้มันเข้ามาแต่ว่าอันสู้ไว้ ไว้มันจม มันเป็นเลย มันจะเย็นแต่ว่า
เพชรตวนครับขึ้นมาเบิ่งโอ้ย สีดสีดเลยแข็ง นิดหน่อยบ้านบางท่องครับผม
สองคนเนี่ยมันอยู่นี่มันจมอยู่นี่สองคนผู้หนึ่งมันเขาไว้ว่ามันสิมันสิพ้นสะพานแล้ว มันจะเดือดมากแบบว่าจะเดือดแบบว่า
มันจะเดือดมันนั่น จะเดือดนาน้ำนะ
ใจเออเดือดมาจากน้ำ
อืม มันลอยไปพุ่นเตี้ย
มันอยู่ใต้สะพานแล้ว
โอ้ลงไปพุ่นกับโอ้น้ำแห้งเติบเนาะ
สองคนมันจมใต้อยู่นี่
จะไปสิตกใส่แล้วมาหอดพี่ น้ำก็ไหลแห้งเติบ
ผู้ได้เห็นครับ
มันลอยข้อลอยข้อมาผีครับ
ผู้อยู่นำกันนะบ่ โอ้ยมัน
รถน้ำแข็ง รถน้ำแข็งของอัน
ก็บ่โดดแล้วเนาะ
หัวผู้โดดลงไปมาสีหลอดดิผู้โดดลงไปถือเกาะกันไม่เห็นว่าเกาะกันลงเรื่อยๆเดี๋ยวมันกวาดกันได้คนนะ
ก็เกาะ
คนมันกวาดเด้ เพราะมันมันสิตายอ่ะมันนี่ มันต้องมันกวาดได้คนนะ
น้ำไหล ก็คอ
หัวอย่าว่าควายเด้อทั้งแต่มันแห้งเด้อน่ะ เออ
อยู่อยู่ซื่อๆนี่ได้บ่ครับมันอยู่กลางพุ่น
พุ่นมองพุ่นแห้งมองกลางพุ่น
ก็คนนั้นลอยมาพี่
น้ำมันเคยได้ยินแต่คำว่าน้ำนิ่งไหลลึกไว้ดิ แล้วน้ำนิ่งไหลลึก
ยางดูไรเฮ็ดบ่มีเด้
ฮะ เห็นแล้วบ่เห็นแล้วว่าท่านเห็นแล้วว่าท่าน เห็นแล้ว
โอ้ทางพุ่น
หืม
นี่เด้อยู่ทางใต้นี่เด้
หืมโอ้นี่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 เห็นแล้ว
แล้วครับ
นี่บ่เห็นนี่นี่บ่ เห็นแล้วว่าท่านเห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่ล่ะ ว่าเห็นแล้วว่าท่านใต้สะพานว่าท่าน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาอันขวดน้ำจะขึ้นลูกคนไปเรียน ยังไปอีกปะ
อยู่ใต้สะพานนี่แล้วท่าน เห็นอีกแล้วครับเห็นอีกหนึ่งศพแล้วนะครับผม พุ่นบ่อยู่พุ่นบ่อยู่พุ่นอยู่พี่อยู่พี่แหละ
นี่
อยู่ตรงกลางนี่แหละ เฮ้
ไปทางนี้ตัว
ไม่ใช่อยู่พุ่นอยู่พี่
มันอยู่ใต้สะพานอันนี้
อยู่ข้างใต้เลี้ยวบ่เห็นบ่
เออมันอยู่ทางเดี๋ยวเขาเจ้าก็
บ่แม่นบ่แม่นอยู่พุ่นบ่แม่นดอก
แม่นบ่
ฮะ หือ ใส่วันนี้ใส่ อยู่พุ่นอยู่พี่อยู่พี่ใส่
มาผู้หญิง ผู้หญิงถึงสามเลยเด้
หือ
บ่รู้แต่ว่าผู้หญิงถึงสาม ผู้หญิงสาม
โอ้นั่นดิเห็นแล้วเห็นแต่ขา
หาเป็นผู้ชาย
โอ้นั่นเห็นแล้ว
ใช่ล่ะ
ผู้หญิง
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
สามคน
ใช่ล่ะ
ผู้หญิงสี่คนแต่ว่า
ผู้หญิงผู้หญิงสี่
ผู้หนึ่งบอก
เอาผู้ชายบ่นั่น
ใช่ไหม
ผู้หญิงตายนี่ตาย
ผู้ชายตัวนั้น
บ่แม่นผู้หญิง ผู้หญิงเอาผู้ชาย
ผู้หญิงบ่
ฮะ
อืม
โอ้ให้เบิ่งแน่
ผู้หญิงเหรอผู้หญิง
บ่ผู้หญิงจังว่าผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เขามาหาคน
ไม่เรียก
ซอยกัน
ขุนคอนบ่
อันนั้นขวาน
ขอนไม่อันนั้น เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วอีกคนนึงแล้วครับผม
เอาบ่ลูกบักแถมบ่
โอ้ยเด็กหน่อยกำลังไง
บ่ลูก
แข็งแล้วครับ
บักแถมบ่
ผู้หญิงมานำกันสี่คนหากับผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายก็เป็นแมนผู้ชายก็เป็นแบบ เรียนน้ำกันกับผู้หญิงกันละกันละ
เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วเห็นอีกหนึ่งคนแล้วครับผม
เห็นแล้วโอ้ยน่าลูกเอ้ย
โอ้แข็งเลยแข็งแข็งเลยเนาะ
แต่ตะบายพุ่นเนาะ
แต่เที่ยงบ่เพิ่นบางแต่เที่ยงบ่
บ่
บายอีนกมันโทรมาหาแม่
ประมาณเที่ยงเลยละหมดผมมาก
อยู่นี่ล่ะนี้บ่ไกลกันหรอกอยู่นำกันเนี่ยไกลๆบ่ไกลกันหรอก
แข็งเลยนะครับผม เห็นอีกหนึ่งคนนะครับผม ไปแล้วครับโอ้มันเป็นละตุนเนาะ เห็นว่าแข็งกี่ดี คนก็ไล่ไล่ดอก มันย่างสิเหยียบกัน <laughs> คนทะเบิ่งก็ได้คนย่างเหยียบกันรถ ไปแล้วครับผม โอ้ยเจละตุนกำลังสิใหญ่ สิบสี่สิบห้าปีเด็กหน่อยสิบสี่สิบห้าปี
มหนึ่งมสองมาท่าน
ครับ
แต่ว่าลูกแถมมันมอะไรรู้ประมาณมหนึ่ง ลูกแถมลูกแถมมหนึ่งม
เด็กหน่อยกำลัง
กะ บ้านดงหมอไอ้ดงไอ้หยังก่อน นี่แหม ว่างท้องแล้วก็มีแต่ว่างว่างหรอกอันแล้วก็
มันบางท่อง ว่างเส้นซุกบ่ว่างเส้นซุกบ่
เมียแหลมไอ้เมีย เมียบอกกันแหลมมันอยู่บ้านไหนนั่นล่ะผู้หนึ่ง
ว่าง ว่างแสนสุข
นั่นล่ะมีแต่ว่างน่ะที่ว่าตายอยู่นั่น
ว่างเส้นซุกบ่ ว่างเส้นซุกว่างท่องว่างเส้นซุก อืมว่างเส้นซุก
มันแม่นลูกไผลูกแถมบ่ แม่นลูกบักเหี่ยวอยู่บ่
แถมกันยืนอยู่หันนี่
พอลูกมันบ่
ท่านบ่ท่านแม่นมันก็สิ
สิบ่แม่นเนาะ
โอเคครับ เห็นแล้วสองคนนะครับผมเหลืออีกคนหนึ่งเดี๋ยวสีมารายงานอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมพอหยุดไลฟ์ไว้แค่นี้ครับผม